โอเคท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมา จับผิดภาพนะครับโอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อืม โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง
เซน
พัน Channel นะคะ
เย้ นี่นะครับ เราจะมา ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับ
ค่ะ อันนี้
ห้าสิบพอนะทุกคน
มันคือ
ห้าสิบพอนะ
ค่ะ
ก็
ครึ่งหนึ่ง
ก็เป็นตรงหัว
ดังครึ่งหนึ่งเบาครึ่งหนึ่งนะ
ใช่เหมือนมัน
อืมห้าสิบห้าสิบ
คล้ายๆมันนะครับ ก็อันนี้ก็เราปอกมาก็เป็น
อะไรนี่ทุกคน
ส้มนะครับ ก็ เขาบอกว่าหวานฉ่ำ
หวานฉ่ำแล้วก็
แล้วก็แบบ
ค่ะ
ถ้าแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อยนะครับก็มีสรรพคุณมากมายนะครับ
ใช่ค่ะมีสรรพคุณ
สับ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 สรรพคุณสรรพคุณอะไรล่ะ
ก็เพื่อบำรุงหัวใจแล้วก็คนที่
ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ
ความอ้วนก็
ว้าวมันสามารถลดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ มีประโยชน์เยอะมากนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ดังมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ
ใช่ค่ะ
ว่ามันจะกรอบ
กรอบขนาดไหน
กรอบจริง
แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด
โอเค
กด
โอเคไม่
กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ไม่ ไม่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 
เวลาลงคลิปใหม่จะได้
ไม่ไม่ไม่
เตือน
ไม่
ติ้งเลยนะคะ
ไม่
นะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม
จัดไปน้อง ทำไมต้องพูดเบาอ่ะ เพราะอะไรทำไมต้องพูดเบา ทำไมเขาต้องพูดเบาอ่ะเบาเลยไม่ชอบชอบใจ ไม่รู้ว่า ก็ไก่เยอะเกินไป เอาเลยนะทุกคน อืม อร่อย อร่อยมากๆเลยครับพี่น้องเราชิมนะครับ เอ่อบัวบัวหิมะบัวบัวหิมะจาก จากภาคใต้ นะพ่อแม่พี่น้อง ดูกันต่อเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม อร่อย อร่อย อร่อยพูดเบาทำไมเลยนี่ พูดเบาทำไม ถามหน่อย เออกรอบนุ่มใน ไม้โชเร่ถาม โชเร่ปากถาม หวานมาก หวานจริงหรือเปล่า โชเร่ไม่เคยกินเลย บัวหิมะสุดปากใต้ เอ๊ะ บัวหิมะจากที่ไหนนะ อืม ถ้ามันขายในไทยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปซื้อ หวานฉ่ำเนาะฉ่ำชุ่มน้ำ อากาศร้อน สามารถกินอากาศสามารถกินในอากาศร้อนได้เลยเหรอ อืม กรอบนอกนุ่มในไหมอ่ะ น่าจะ น่าจะกรอบนุ่มนุ่มในนะพ่อแม่พี่น้อง อืม กินอ่ะ กินไม่หยุดนะพ่อแม่พี่น้อง ดูดูกินไม่หยุด กินไม่หยุด ให้ดูจนน้ำตา เอ้ย น้ำลายใหญ่ ใหญ่เยอะๆเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม ดูว่าเขากินครับพ่อแม่พี่น้อง อืม อร่อยจนน้ำตาใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ อร่อยจน จนน้ำลายใหญ่ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อะไรนะเขาบอกว่าตรงสีสีส้มสีส้มหวาน ตรงขาวๆจะออกหวานหวานอย่างนั้นหรือพ่อแม่พี่น้อง เออลุงโชเร่ไม่เคยกินเลย สามารถหาซื้อที่ไหนก็ก็อย่าลืมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวลุงโชเร่จะไปซื้อมั่ง จะไปสั่งซื้อมั่งว่าขายที่ไหนบ้าง เออไอ้บัวบัวหิมะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำบัวหิมะสุปากใต้
ทำเสียงเพื่ออะไรวะ อ่ะ เพื่อคนดูยอมทำได้
อะไรพ่อแม่พี่น้อง อะไรนะ โอ้ตาโต ตาโตจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้เขาบอกว่าตาโตใช่ไหมมามาเดี๋ยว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 ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวลุงโชเร่จะร้อนให้ดูนะ โอ้ my god ตาโตแล้วเหรอพ่อแม่พี่น้อง ตาโตเสร็จก็รีบปิดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เออแต่แต่แต่ว่า แต่ว่าลุงโชเร่สงสัยว่าทำไมต้องพูดเสียงเบาๆ เพราะว่าพ่อแม่อนุญาตให้จำแล้วไม่ใช่เหรอนี่ ทำไมต้องพูดเสียงเบาๆ ทำไมต้องพูดเสียงเบาๆ อืม เยี่ยมเยี่ยมอืม เยี่ยม อร่อย อืม อร่อยไหมพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง กินต่อหน้าสื่อแบบนี้มันไม่ดีนะพ่อแม่พี่น้อง อืม แล้วน้องผมก็มากินยั่วกินมาม่ายั่วอีก โอ้ น้ำลายไหลเลยโชเร่น้ำลายไหล อร่อยก็จริงนะ อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษทีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหหยิบอะไรเนี่ย อะไรนะอะไรปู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 หิมะน่ะ อืมอืม อ่ะกินอ่ะอ่ะโอเคโอเค โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง โอเค น่าจะอร่อยน่าดูนะพ่อแม่พี่น้อง ดูจากทรงแล้ว ดูจากทรงแล้ว เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว นะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมล้างล้างมือให้สะอาดด้วยนะ ลุงๆน้องๆลืมอะไรไปหรือเปล่า นี่น้องน้องน้อง จับมือด้วยสกปรกมันไม่ดีนะน้องๆโอเคเดี๋ยวลุงโชเร่จะมาสอนวิธีการการล้างมือให้น้องๆได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลุงขอเปิดก่อนโอเค โอเคนะครับน้องๆก่อนกินข้าวทุกครั้งเราต้องล้างมือให้สะอาด อย่างนี้นะน้องๆเช็ดให้แห้งนะ เราจะเช็ดเราเราจะเช็ดกับนั้นตรงไหนก็ได้แล้วแต่ เราจะเช็ดกับผ้าที่เราเตรียมไว้หรือว่าเราจะเช็ดด้วยเสื้อ นั่นเองนะพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องเราก็จะ โอเค เราก็มาดูกันต่อเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เขาไม่รักษาสุขภาพนะครับ อืมระวังติดโควิดได้ด้วยนะตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี ลุงหาตังค์ไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ทำไมต้องพูดเบาๆ ที่น่าแปลกนั่นก็คือทำไมมันไม่มี คอมเมนต์ จะคอมลุงลุงโซรี่จะคอมเมนต์ว่าทำไมต้องพูดเสียงเบาๆเวลากินอร่อยหรือ อืมกินใต้โต๊ะด้วย <laughs> กินใต้โต๊ะด้วยอร่อยมากๆเลยอืมกินใต้โต๊ะอ่าอ่ากินด้วยอ่ะ กินใต้โต๊ะโอเค เราจะดูไปยาวๆเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าครบสิบ สิบเอ็ดนาทีเมื่อไหร่ก็จะปิดคลิปเลยนะน้องๆพ่อแม่พี่น้องตัวเต็ม ตัวเต็มออกฉายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลุงเพิ่งสังเกตลุงเพิ่งหาเจอ ทำไมต้องพูดเบา ทำไมต้องพูดเบาถามเรา ลุงโทเร่ถามเราว่าทำไมต้องพูดเบา พูดเบาๆแบบนี้มันไม่ดีนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็น เออเห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะไม่จะไม่ได้ยิน จะไว้นะพ่อแม่พี่น้อง อืมอร่อยกันนะ อืม อร่อยมาก หาซื้อได้ที่ไหน ไม่มีบอกนะน้องๆไอ้เมื่อกี้อะไร โอ้มีมีการบอกสรรพคุณด้วยว่าว่ามันมันคืออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวลุงขอตัดไปตอนเออไหนดี ตอนคลิปตอนคลิปบอกสรรพคุณก็แล้วกันนะ เออจะเอาไงดี โอ้ทำไมพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง ไปเก็บช้อนนี้พ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าดูดูกินต่อนะพ่อแม่พี่น้อง อร่อยเกิน อืมกินเลย อ่าตามสบายใจของพวก พวกคุณเลย ตามสบายของพวกหนูๆเลยนะ โอเคไปคลิปเร็วๆน้ำลายคนอื่นเขาจะไหล โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะแล้วอภัยที่นี้ด้วย บ๊ายบาย คนรัก เอฟ ซี ทุกคนมากเลยครับผม ไป